สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบลาบลาบลานะครับ What the fuck? สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบลาบลาบลานะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว mod morph นะฮะ หรือว่า mod top อันดับ 5 ของ mod ใน Minecraft เลยนะฮะ และอันนี้ก็ ที่มีพวกสัตว์พวกนี้ก็คือ mod All Spawn นะฮะ ที่ผมเอามารีวิวด้วยนี่ก็เพราะว่า monster มันเยอะดีนะฮะ นี่ก็คือดาบที่มี ulti 500 attack เลยนะฮะ 500 damage ก็ mod morph นี่ก็ จะทำให้คุณกลายร่างเป็น <coughs> ช่วงนี้เป็นวันอะ <sighs> เป็นตัวอะไรจาก mod ไหนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็นมืดก่อน มันจะได้มี monster เยอะๆไม่ต้องหรอก ก็ให้ฆ่ามันก่อน ผมฆ่ามันให้ดู โอ้ดาบแม่ง attack แรงมาก ก็จะเห็น texture มันครับ โอ้โหแรงมาก ก็จะเห็นว่าผมเป็นโลโบพาวเดอร์นะฮะ เป็นในตัวใหญ่ๆ ก็ขูดไม่ได้นะฮะ ต้องฆ่าตัวอื่นแล้วก็กลายเป็นอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเรียก monster หลายๆตัวออกมาแล้วกัน เดี๋ยวก็ปรับเป็นกลางคืนก่อน ไม่ต้อง นี่ครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มีพวก ชื่ออะไรก็ไม่รู้สินะ ก็ฆ่ามันเลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะกลายเป็นพวกมันนะ เราฆ่าซ้ำไม่ได้นะ นี่ไง แมงป่องน้อย ก็ให้ฆ่าเลยครับ แต่ว่าความไอ้นี่มันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าตัวเล็กแล้วจะเข้าไปได้นะฮะ ต้องขุดประมาณขุดรอบๆนะฮะ เพราะว่าขาของมันเนี่ย มันมีเนี่ยครับ มันจะเกินช่องหนึ่งไปใช่ไหมฮะ เราก็ต้องขุดตั้ง4ช่องเลย ก็จะลงไม่ได้ นี่ฮะ ก็คือต้องขุด4ช่องอะ หรือว่าเรา นี่ไง นี่ไง อะไรเนี่ย แมงป่องยักษ์ ใช้ดาบยักษ์ฆ่ามันครับ <laughs> กระเด็นไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห damage แรงมากอะ ฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิครับ อ่ะ ก็เห็นได้ว่าผมเป็นเจ้าแมงป่องยักษ์นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกฮะเนี่ย ไม่มีอะไรมากเลย ตอนนี้ผมเป็นแมงป่องยักษ์ละ ก็สามารถมาร่วมเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะ ฆ่าซอมบี้ก็จะกลายเป็นซอมบี้ โอ้โห ถือดาบไปด้วย ชอบตัวเนี้ย โอ้โห เสียงโหดอะ อ่ะ ก็ โอ้ย เสียงแล้ววะ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็มีอยู่แค่เนี้ย ครับ สวัสดีครับ